คดีนี้ไปดูตำรวจกับการออกตรวจ เจอไหม เจอ เจอจังๆเลย
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตั้งด่านตรวจได้รับสายรายงานมาว่าจะมีชนกลุ่มน้อยขนยาเสพติดโดยใช้รถยนต์
คุณตำรวจตั้งด่านแต่ไม่ใช่ด่านธรรมดานะครับด่านตรวจคราวนี้ได้รับข่าวสารจากสายชัดเจนว่าจะมีการขนยาเสพติดผ่านมาทางนี้แน่ๆดักเลยครับดักมาพักใหญ่แล้วมันก็ไม่มา
เนี่ย เอ็งชัวร์เปล่าเนี่ยว่าไอ้พวกค้ายาจะมาทางนี้เนี่ย
ชัวร์พี่สายคนนี้ไว้ใจได้ครั้งก่อนๆที่จับได้เนี่ยก็คนนี้แหละมันไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
เออแต่มันผิดเวลาแล้วนะเนี่ย
เหรอ นี่มันนานแล้วนะ หรือว่าเราจะเลิกด่านดีวะ
ผมว่าเดี๋ยวเราย้อนไปดูมันหน่อยดีกว่า
เออดีเหมือนกันเว้ยเผื่อมีคนอื่นเห็นเราแล้วก็โทรบอกมันให้มันรู้ตัวหรือมันจะจอดรถไว้หรือมันจะกลับไปแล้วกลับไปเช็คดูหน่อยดีกว่าไป
เออ เออเออเป็นไปได้ไปไปไปเช็คเช็คเช็ค ย้อนไปดูเผื่อเจอ
เฮ้ยใช่คันนั้นหรือเปล่าเฮ้ยจอดเด่นๆเดียวๆเลยนะ
คันนี้แน่ๆเลยพี่รถธรรมดามันไม่มาจอดที่เปลี่ยวๆแบบนี้หรอก
เออเออเออ
ใช่ใช่
เข้าไปเลยไปไป
ระวังนะครับ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนั่นเปิดแล้วแต่เปิดนิดเดียวเอาเอาเอายังไงยังไงยังไง
บอกให้เปิดประตูไง เปิดเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเฮ้ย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 มันหนีไอ้พวกยาบ้าแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนีชัดแล้วชัดแล้วมันหนีตามตามตามจับจับอย่าให้มันหนีได้ไอ้ชั่วเร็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 วไล่ไปครับทันไหมทันไหมเอาให้ทันเอาให้ทันจับให้ได้จับให้ได้เออเออทันแล้ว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 ปาดปาดปาดนั่นลงมาห้าลงมาห้า
วอสกัดจับมันเลย ตามไป เปิดประตูมาออกมาเปิดประตูเปิดประตูปล่อยเปิดประตูเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูมา
เฮ้ยลงลงมาเลยเร็วเร็วเร็วระวัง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 เปิดแล้วเปิดแล้วลากลากลาก
ลงมาเลยพวกขายยา
ไอ้ผ้าผ้าผ้าแกแกผ้าแกผ้าเฮ้ยมันขายยาแก้ผ้าทำไม
เฮ้ยแก้ผ้าทำไมเนี่ย
อ่า อ่าแกสองคนด้วยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยชายหญิงแก้ผ้าอยู่ในรถ
มันไม่ใช่ขายาแล้วมันผลิตทายาทอยู่อุ้ยตายไม่น่าละมันจอดทางเปลี่ยวมันก็ต้องเปลี่ยวอ่ะเดี๋ยวคนแอบดูปะโถ กำ
คุณตำรวจเข้าใจเหมือนผมนะมันไม่ได้ขายยา
เฮ้ยแก้ผ้าทำไมเนี่ย
เอาหนีหนีหนีชายชาตรีหนีซะแล้วเฮ้ยแล้วเจ๊เมียเนี่ยล่ะ
ยังไงยังไงมันหนีไปยังไงยังไง
จับไปจับไป
จับป้าเลยหาเสื้อผ้าให้เขาใส่จับป้าเลยหาเสื้อผ้าให้เขาใส่
เสื้อผ้า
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 เออใช่เฉียบคมให้เจ๊เขาใส่เสื้อผ้าก่อนป่าเขาขนาดนี้หนาวแย่เลย
ว่าแต่ไอ้ชายชาตรีที่หนีไปเนี่ยมันรู้ไหมมันทำเอาเจ้าหน้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยตกใจหมดแล้ว
โอ้ยทำตกใจ นี่มันอะไรทำตกใจ มันคืออะไรยังไงเป็นไปได้ไงทำตกใจ จริงๆ
กลับไปดูทางนู้นว่าก็ไปพบรถยนต์จอดข้างทางคันหนึ่งก็คิดว่ามีพิรุธอ่ะจอดนานปกติก็สองคนที่เข้าไปตรวจก็ไปไปเคาะกระจกเรียกก็ปรากฏว่ามีผู้ชายไขกระจก เห็นแค่หัว พอเขาเห็นกระจกปุ๊บเขารีบปิดแล้วเขาขับรถหนีก็หนีขึ้นมาก็ปรากฏว่าพอหนีก็ไป จนมุมผู้ชายก็วิ่งแก้ผ้ามาจากรถหัวหน้าด่านเขาก็เลยเปิดมาดูดูรถเขาบอกว่ามีผู้หญิงเปลือยกายอยู่ในรถอีกคนหนึ่งเป็นการเข้าใจผิดเขาไม่ใช่ขนยาเสพติดแต่ว่าเขาจอดรถ คุยกัน
เห็นสภาพผู้ชายกับผู้หญิงแล้วไม่น่าจะค้ายา เสื้อผ้าไม่ใส่แบบนี้ น่าจะแอร์เสียมั้ง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องแก้ผ้าลงจากรถ